อยู่ที่ บริษัท Topup2Rich นะครับ วันนี้มาทำอะไรกันบ้างนะครับโค้ชจีมานะครับ ทำการเบิกนะครับ ถอนเงินนะฮะ ที่บริษัทของเรานั่นเอง เพราะว่า ถ้าเรานะครับมาถอนเงินโบนัสที่บริษัทนะครับ เราจะไม่เสียค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับวันนี้มี โบนัสนะครับโผล่ขึ้นมาในกระเป๋าของโค้ชจีนะฮะรวมกันได้ 5,193 บาทเนาะนะครับวันนี้โค้ชจีจะมาทำการเบิกนะครับ ที่บริษัทของเรานะฮะ นะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าเราเบิกโอนเข้าบัญชีธนาคารนะ จะมีค่าธรรมเนียม 15 บาท แต่ถ้าเราเบิกเงินสดที่บริษัทนะครับ เราจะไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยนะครับ นะฮะ โอเค ขออนุญาตนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับทำการยืนยันการเบิกกันเลยนะฮะติ้ง เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ นะฮะโค้ชจีก็จะไปรับตังค์ที่หน้า เคาน์เตอร์นะครับทุกท่านครับเย่นะครับ โอเคนะครับอันนี้คือวิธีการการเบิกถอนเงินสดที่ออฟฟิศนะครับ โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ท่านเพื่อนอยู่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถที่จะเบิกถอนแบบนี้นะครับ เข้าบัญชีธนาคารของท่านได้ เบิกวันนี้เงินจะเข้าบัญชีของเราในวันพรุ่งนี้ก่อน6 โมงเย็นนะครับ มีค่าธรรมเนียมด้วย 15 บาทเนาะนะครับ เพื่อความสะดวกสบายของทุกท่านนะครับ เลือก นะครับทำธุรกรรมทางการเงินในแบบของเราที่เราถนัดนะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ วันนี้โค้ชจีไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย